เมื่อ EP ที่แล้วเราก็เดินทางมาจากเวียงจันทน์มายังหลวงพระบาง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ และในตอนนี้เราก็กำลังรอเช็คอินอยู่ หลังจากที่เช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปน้ำตกกัน และวันนี้เราก็เช็คอินที่โรงแรม Oasis หลวงพระบางกัน ห้องดีมาก พนักงานน่ารักสุดๆ เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ พนักงานบริการดีมาก หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้เหมารถ2แถวไปยังน้ำตกตาดกวางสี เดินทางประมาณ 45 นาที บรรยากาศเมืองหลวงพระบางนะคะ ก็จะดูแบบคลาสสิกมากๆเลย แต่ว่าความสุขมันอยู่ที่ระหว่างการเดินทางค่ะทุกคน พอมาถึงเนี่ยเขาก็จะมีบริการรถรับส่งขึ้นไปนะคะ ซื้อบัตรแล้วเราก็มารอขึ้นรถได้เลย พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ คือระหว่างทางเนี่ยเราเจอหมีด้วยนะคะทุกคน นี่คือหมีที่ได้รับการช่วยเหลือจากการค้าสัตว์ป่านะคะ นี่มีกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะ เขาก็จะติดตามต้นไม้ เขาบอกว่าถ้าหมีปีนต้นไม้มันก็จะปีนไม่ได้แล้วมันก็จะออกไม่ได้ นู้นหมีดำ หมีดำ น่ารักมาก ต้นไม้แต่ละต้นเป็นร้อยปีได้เลยอะ ร่มรื่นมาก น้ำสีฟ้าเลย ชอบน้ำที่นี่มาก มันสีฟ้าสวยแบบเหมือนใส่สีผสมอาหารลงไป แต่ว่านี่เป็นแบบธรรมชาติเลยนะ ธรรมชาติแบบสีฟ้าสวยมาก เราจะไปชั้นต่อไปกัน
เขาลงไปแล้วนะ
ตะลึงในความสวยความอลังการของน้ำตกนี้มาก น้ำสีฟ้าใส และเราก็มาแวะชิมไอติมนมควายด้วยนะคะ เกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยินนะคะว่ามีไอติมนมควายด้วย
ตอนนี้เรากำลังจะมีเป็นฟักทอง เป็นมะโป่งเนาะ เป็นคาราเมลวานิลามะพร้าวเจ้า
อันนี้มะพร้าว วานิลา
ขอบใจ
ถ้วยละ50,000 กีบมาเราซื้อให้
กินไหมคะ
ไอติมนมควาย
อร่อยไหม
50,000 กีบนะ
แก้วละ50,000 กีบ
แล้วเราไปตลาดต่อนะคะ
ไปเที่ยวน้ำตกเป็นยังไง
น้ำตก อลังการมากแบบ สวยมากๆ ถ้าใครไม่มาผิดหวังแบบผิดหวังเลยต้องมานะคะ เดินทางนานหน่อยประมาณ1 ชั่วโมงแต่ว่าคุ้มมากเลยนะ และตอนนี้เราก็มาหาของกินรอบดึกที่ตลาดหลวงพระบางกันนะคะ เรามากัน3คนนะคะ เพราะว่าตากับยายคือไม่ไหวแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆเลย เราก็เลยเหลือผู้รอดชีวิตอยู่3คนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก เราก็เลยเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปกินเราก็เลยไปแวะซื้อของฝากให้คนทางบ้านนิดหน่อย แล้วก็มาจบที่ส้มตำรอบดึก
ชิม บ้าบิ่นไส้เผือกเด้อ
อ๋อ
เอาจากอันเศร้า
อันนี้จักบาท
อันนี้10 บาท
เออเอาสองอัน
ร้อนๆเลยอยู่ที่
สิย่างกินไป
ที่ตลาดเช้าเนี่ยเขาก็จะมีพวกของป่ามาขายเยอะมากๆเลย
ดูของบ้าน
ซึ่งตอนนั้นเราไปในเช้ามาก เขายังตั้งไม่เสร็จเลยนะคะ
อันนี้ผึ้งเหรอ โอ้ ผึ้ง ลองถามเพิ่นดูจักบาท แม่สตรอเบอรี่จักบาทนี่
สตรอเบอรี่น่ะกิโลหนึ่ง
จักบาท
400กิโลหนึ่งอันนี้ อันนี้น่ะเอาค่าคนเดือน
นี่เป็นบรรยากาศตลาดเช้านะคะ
นี่ธรรมชาติ
มันจะมีที่
ตลาดเช้า เช้ามาก ก็เลยต้องแวะไปเพิ่มความสดชื่นที่ร้านประชานิยมนะคะ
อันนี้
สดชื่น
อันนี้บ่หวานอันนี้บ่หวาน
อุ่นท้อง
อันนี้เอาไว้กินอันนี้บ่หวาน
อืม
มันจะเอาหวานอีกบ่ล่ะ
ไม่หวาน
บ่
พอดี
แต่ผมก็ค่อยไม่
อุ่นดีนะคะ
อุ่นดีใช่ไหม
คุณทอง
อืม โอ้ยแม่ค้าใจดี <laughs> ขอบใจ ปะ
ก็จะขายผ้าถุง ทางเข้าวัด วัดเชียงทองนะคะ วัดเชียงทอง วัดเชียงทองเป็นวัดหลวงประจำราชวงศ์ล้านช้าง เข้ามาภายในวัดจะเป็นแบบนี้คือสวยงามมาก และที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ โรงราชรถ ซึ่งบรรจุพระบรมโกศของกษัตริย์พ่อองค์สุดท้าย ชื่อพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ มีศิลปะที่อยู่ฝาผนังงดงามมาก
จั่งซี้อาจจะเป็นเก่า แต่ว่าส่วนจั่งซี้อาจเปลี่ยนเป็น
ข้างหลังวัดก็จะเป็นแม่น้ำโขงแบบนี้มี เขาล่องเรือด้วยนั่นเขาล่องเรือตรงนั้น
อยากล่องเรือชมวิวชั่วโมงหนึ่งก็ได้เด้อ
คิว18เข้าไปเด้อ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าหลวงพระบาง เนื่องจากตั๋วรถไฟหมดแบบกระทันหัน ก็เลยต้องหาคนรับซื้อตั๋วนะคะ จนได้มาเป็นรอบ1 ทุ่ม ไปถึงเวียงจันทน์เนี่ยประมาณ3 ทุ่ม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะข้ามด่านหนองคายทันหรือเปล่านะ เพราะด่านข้ามไทยลาวปิด4 ทุ่มนะ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะกลับทันไหม ก็ไปรอดูว่าเราจะได้ข้ามไหม ข้ามด่านทันไหมนะคะ
บ้านเดิมสวัสดิภาพ
สรุปก็คือเหลือเราเป็นคนสุดท้ายนะคะที่ได้ข้ามด่าน โหดมาก
โหดสุดๆ